การแข่งขันนัดแรกครับของ Bluelock Rivalry Battle ระหว่างทีมอิซางิเจอกับทีมชิโดครับ สนามแข่งเป็นที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ ทีมสีแดงมาครับนิโกะชิโดแล้วก็กุริมุอิการาชิครับ เข้าสนามกันมาส่วนทีมสีขาวครับ อิซางิโยอิจิ บาจิระ แล้วก็เซชิโร่นากิครับ ทีนี้มันแน่นอนครับนางินางิเข้าบาจิระวางบ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์มาครับ อุ้ยแล้วอิซางิกุริมุอุ้ยยังตัดไม่ได้ว้ายยังไงวะเนี่ย บาจิระ บาจิระ พึ่งบอลนางินางิ ยังส่งมาให้อิซางิยิง ติดเสาและบาจิระอีกแล้ว โอ้สั่งลาเลยครับเป็นทีมอิซางิครับ